จ้ะ มาเฮ็ดพิซซ่านำจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดโดนัทน้ำตาลสด แป้งครึ่งหนึ่งแม่ก็เฮ็ดพิซซ่าจ้ะ กำลังอบ ทำพิซซ่าแล้วก็โดนัท มีโดนัทก้อนน้อยๆ นำจ้ะ โดนัทก้อนเล็กก็มี นี่ทำโดนัทน้ำตาลสดแล้วก็พิซซ่าหน้าฮอทดอก อยากกินนะคะเพื่อนๆ พิซซ่าก้อนเล็ก จ้ะ ก้อนละคำละคำ โอ้ย ผงใส่มือคนจั่งใด พิซซ่ามินิ พิซซ่าก้อนเล็ก อันนี้โดนัทก้อนเล็ก ยายสุนันท์ทำได้หมด เพราะว่าไม่ได้ทำขาย <laughs> สูตรแป้งก็เหมือนเดิมจ้า